อันน่ารักกันเลยดีกว่า อย่างเงี้ย ทั้งสองคน
จับกิ๊บเลาะแซมบา
ดีแล้วเต้กูขโมยบอลข้าง
โอ้ยขนาดหลานมากวนนะคะยังไม่ยอมลุกเลย
เดี๋ยวแม่โจ้นะโจ้นะโจ้เออแน่นอนเรื่องไหม ไม่ไทยนั่งบนนะไม่ แล้วก็นะ
แชมมิแชมมิ
นั่งลง เนี่ย ที่ต้นที่หอมหอมแก้มเยอะก็น่าหอมแก้มด้วยก็น่าด้วยหอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วยเดี๋ยวแช่ด้วย เจ๊ตู้ตู้แก้มแก้ม
นอนครึ่งหลับเลยค่ะ
จุบจุบแซมยองจุบแซมจุบ
เอเอน้องเร็วเอเอน้องเร็ว
น้องนอนแล้วนะคะคุณแม่จ๋าน้องนอน
เอเอน้องเร็ว
แล้วนะคะ
เยอะไม่น่าเอิญไม่เอิญเปลี่ยน
ปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่นนะคะคุณแม่จ๋าปลุกยังไงก็ไม่ยอมตื่นนะคะ
โอ
แน่ไหม้
ย
เจอกันว่าไอ้
เกินเกิน
ไอ้
เตะต้องเตะเลย
ไอ้มีไหมไอ้ หาที่ไหนไม่เจอ
นะคะก็สวัสดี
ต้องเตะเลย
ไอ้แก
แม่สิงห์ปทุมนะคะสวัสดี
สบายเลยเนาะ มาเถอะ
นายตัดนายตัด
เจ๊หอมแก้มเจ๊มั้ยก็ได้
หอมแก้มแก้มยังไง
อืม
หอมแก้มยัง
เออหอมแก้มแน่จงแน่ในเชฟก็ได้ไง ในเชฟ เจ๊หอมแก้ม
เอาเจ้ย
โอ้น่าพี่มา โอ้หิวน้ำหิวน้ำ เจ๊หอมแก้มเจ๊มั้ย
หลานจะดึงให้แล้วเลยคะวันนี้
หอมแก้ม หอมแก้มมั้ยก็ได้
ค่ะ ล้างแล้วนะคะคุณแม่
จอจอ หอมแก้ม เดี๋ยวแม่ไหมเห็นไหม
เออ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 เบาๆพี่ตัดทำน้องเบาๆ
ตื่นหรือยังจ้าทำไม
พี่ตัด
ปลุกน้องนะคะปลุกน้องน้องก็
ตาเบา
แม่ไหม
ยังไม่ยอมตื่นนะคะคุณแม่จ๋า
สุดยอดเล่นมองไปแม่ไหม
เออก็ก็ก็
ไม่ยอมตื่นนะคะ
เออเดี๋ยวเยอะไปแล้วก็ไม่ตัวไอ้กัน
เกิน ถึงเบอร์เลย
คือโลกเนี่ย
เกินเกินถึงเบอร์
ชายทั้งสองเลย
อายิ้มหวานแล้ว
ทั้งสองเลย
แม่ไหมแม่เลยไอ้ คือเพื่อนเรียนว่าเลย สุดยอด
เออเอาหมอนข้างให้น้องเร็วลูก
ไอ้ตัวเจมไอ้ตัวเจม
เอาหมอนข้างให้น้องเร็ว
โยนแน่นะเอา
ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัว
ทางนี้นี่
มากนะคะคุณแม่จ๋าหัวเรื่องมากๆเลย
นู่น
เออเด้อ
น้องก็เลิศเลยนะคะ
ไอ้ตัวก็ได้
อันแซมอันแซม
เนี่ยออนเซฟออนเซฟออนเซฟ
อันแซมไม่ไหวยันแซมเลยยันแซม
เลอะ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 เลย
เขาชาร์จแบตเพชรครับค่ะ
เออ เออ อันมอนข้างเซฟเลย กอดหมอนกลาง
คุณแม่จ๋าไม่ยอมตื่น
เออ
นี่อันแซมไม่แน่อันแซมไม่แน่
เออ
ไอออนเซฟก็ได้
เออ
อันแซมไม่แน่อันแซม
ออนเซฟ
โอ้หนูไป
เออ ไปไปสู้สู้ ออนเซฟด้วยออนเซฟ
นี่อันแซมไม่แน่เนี่ยจูบแน่จูบแน่
เฮ้ย
เออ เออเออสู้เลยก็ได้เออ
โอ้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 โห
อันแซมอันแซมอันแซมไอ้เอออันแซมอัน
ย
เออออน
แซม
โอ้แสงจะเยอะมากหน่อยนะคะ
เซฟเลย เออเก่งเลยเรื่องไหม
เออ อันแซม
นะคะคุณแม่จ๋าหมอนข้างให้นมแล้ว
เฮ้ยอ่ะนับได้ก็บิ๊กโดดมอนคาง
แม่เป็นไง หยุดกินนมแล้วไม่ยอม
บิ๊กละบิ๊ก
บิ๊กได้แซ่บอ่ะ
ตื่นนะคะคุณแม่จ๋าไม่ยอมตื่นนะคะ
โดดมงตึม เฮ้ยนะบิ๊กบิ๊กแซ่บเลยเฮ้ยแต่ว่าได้น่ารักที่สุดเลย
เออ ไอ้ดิ้งวอดันตาด
เออ ครับผม ครับอันที่อันเข้มไอ้
น้องแหลมทองก็
อาจารย์แซม
อันเข้ม
ให้สองวันนะคะคุณแม่
ไปไว้
ตุ้มให้น้องแล้วของน้อง
จ๋าสอง
ค่อยค่อยค่อย
หน่อยลูก
เลยนะคะคุณแม่จ๋าแข็งแรงมากเลย
จอยจี้จี้ ค่อยเข้มเลย
ไอ้หวานหนูก่อนไอ้หวานหนูก่อน
ว่าเออ ไอ้บิ๊กโด
นะอุ้ยแซมอยู่แล้วแซมอยู่ไงแซม
โอ้ย
รู้
เออ
อยู่
แล้ว
เอออยู่ละเด้ออยู่ละเด้อตื่นแล้วนะ
ไอ้แซมอยู่
จ้องเจ๋งจ้องเจ๋ง
ครับ ผม
แซมอยู่แล้ว
เฮ้
ตื่นแล้วนะ
เฮ้
อุ้ยมงแซมอยู่แล้ว
เออเออตัว
เย้เย้
แก้มอยู่แล้ว
นับไปอันนี้ตัวอันนี้
เฮ้ยแม่แม่แก้ม
บอก
แม่
อลาวทำไมตะบีอลาว ปิดคลิปเลยเตอ
แม่แม่แก้ม
ปิดไล่ตะบีคอยอลาวอันนะ
เฮ้ยเราไปจ้องเจ๋งจ้องเจ๋งเออ อ่าจ้องเจ๋งอ่ะจ้อง
ระวังใจแซมวัดไหมนะ
ว่าเออกัน ว่านั่งบะเจ๋ง
ตื่นแล้วนะคะคุณแม่จ๋าตื่นน้องไอ้ก็จูเอซอโดเลยคือมันไอ้นะ
เออวันนี้ก็อ่อนอยู่ก็ยัง
ก็จูไอซอโดไว้แม่นกซื้อ
มั่ว
นี่ไม่ที่เขา
โอ้ยพี่น้องนั่นนะ
ตื่นแล้วนะคะตอนนี้ตื่นแล้ว ตื่นแต่ว่ายังงงๆอยู่
เออความจานเล็ก
โอ้ยยังห่วงที่นอนนะคะคุณแม่จ๋ายังห่วงที่นอนของตัวเอง
เออว่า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  ความตัวเล็กความตัว
เออ
เออ
เออ แล้วแล้ว
ว่าอะไร
งาเอ้ย
เอออะไรคนกันเออ
โอ้ย
เออ ถาถามุมถามุมถามุมก็นะถากวาดนะมุม
อะไรอยู่
ถากวาดนะมุม
หูน้องค่ะ
เออถากวาดนะมุมไม่ไม่ถากวาดนะมุม
งาในตาด
ถากวาดมุมเลยนะ
ของน้องนะคุณแม่จ๋าก็พอดีมามีคุณแม่
เออ
เอฟ ซี นะคะ
เก่งเลยลูกไอ้ตุ้น
ก็รับขวัญน้องนะคะพ่อขวัญแม่ขวัญก็เป็น
เออถากวาดก็น่าถากวาดถากวาด
ไอ้ไอ้บะตวงใด งาทำน้องเบาๆลูก
มาไว้ที่หูน้อง
เอ้ยเอ้ย
ได้นะ
ถากวาดเลยมั้ยน่ะเออถากวาดเลยนะ
<laughs>
เออไม่ช้อนอ่ะไม่ช้อน
กินนมแล้วนะคะคุณแม่จ๋าลุกมานะคะลุกมาก็มากินนมแม่นะคะ
ตื่นมาก็กินนมเลยครับ
เก่งเลยลูกไอ้ตุ้นเหมือน
คนเก่ง เอ้ยโอ้ยแม่
ช่วย น้ำมาเจียง ช่วยช่วยหนูก้อยแบบ เนาะหนูก้อยbukan mau ko đấy tu tu tuไอ้มุมกี่แม่ เนาะ
นายกล่อมบ่ขี่ขนาดนักกว่ามาเนี่ย
นักล้อมบ่
โอ้ยดูขาที่ห้าออกมาตลอดเลย
วิดิง
เนี่ยมาเลยตัด
นะคะคุณแม่จ๋าเวลาน้องกินนมนะคะ
ตัด เนี่ยมากันไหน
มีขาที่ห้าออกมาตลอดเลยนะคะ
นี่
สามวันค่ะ
อย่ากล้อมโบ แล้วก็ดูกระโดดอะไรก็ได้ออกเลยเนาะ
อืมไปไงเนี่ย
เออ อาจารย์ไม่ไอ้ไปดึงว่าอาจจะดึงเนี่ยไปดึงพวกไอ้จังเดินมาสบายเลยนะ น้องเจ้าไม่ได้เจ้า
อืมกินนมตื่นมาก็กินนมกินนมเสร็จแล้วก็
ต้มต้ม ต้ม
นอนครับ กินเก่งนอนเก่ง
เนี่ยทุกคนไป
โตวันโตคืนแน่นอนค่ะ
เจ้าเจ้า โอ้ยแล้วก็
อืม เอาล่ะเออ
ผมมีปลาลิ้วที่
ผิดทางผิดทางลูกนมไม่ได้อยู่ทางนั้น
ง่ายที่ไหน
จะนมผิดทางละ
เร็วเลยโอ้ย
หาเต้าไม่เจอ <laughs> หานมไม่เจอ
คุณแม่จ๋าห่วงนะคะ
หานมไม่เจอ
เอ๊ะครับ
หานมไม่เจอเอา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 
โอ้ย โบ
เอา
น้องด้วยนะคะคุณแม่จ๋าเพื่อความเรียบร้อย
อ้าว
เอาเนาะ
แม่แม่เขาตกใจมากเลยนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่า
หาเจอแล้วได้กินนมแล้วครับโอ้ย
ยังไม่รู้นะคะคุณแม่จ๋ายังไม่รู้
โอ้
โอ้ยเจอเจอ อืมเอ๊ะ
โม นิ่งๆอ่ะ
จ้าโอ้ยหนึ่ง
นิ่งๆไอ้หนาว
เดินหน้ามา
ลูกกินนมไม่ได้นะคะแม่ก็โยกไปโยกมา
โอ้ย
ก็ไม่งอแงนะคะก็จะไม่
<laughs> ไป ตัดตัดอยู่ละได้ตัด
ดูแลจะได้เจอ
ตัดหนูจะมาแล้วอ่ะน้องจะมาแล้วนะ
นะคะเวลานะคะเวลาจะพาน้องช้าง
ดูดูดู
<laughs>
โชว์นะคะหรือว่าไปไหนก็ตามนะคะ
ดูเลย เนี่ยน่ากินจังน่ากินจัง น่ากินจังเฮ้ยเยอะน่าบายบายกันนอนตัว ของ่ายเพื่อน เอาแก้มจุ๊บ ได้เลย เฮ้ย เออนอนเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเชื่อม
เอ๋ลงเร็ว
นายจุบละจุบละจุบละไหนดิ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เอาหกเอาหกเอาหกเออ
โอ้
เออเย็นก็หกเลยก็ได้เออ
นมเสร็จก็นอนต่อแล้ว
ต้องต้องต้องเลยก็ได้
โอ้ย
เฮ้ยเอาได้เอาได้ไปเอาพื้นแล้วมาลงเออเจ๊อยู่เจ๊ แซ่บเด้อ เออ
นมถึงก็นอน
แซ่บเด้อตลาดผมเด้อ เออผมแซ่บเด้อ เออ เนี่ย ไอ้ นาดิ่งกันเอาไว้เรา ไอ้จุดยศ เออ เออ
ตัดไม่มาแซม
ไอ้ดิ่งโน่เรือ ไอ้ อะไรแบบจีน่าเออ
<laughs>
เออแบบดิ่งโน่เออ
นกกระตอนจีเลยได้นะตรงกระตอน
เออตัวก็ต้อง เออ
<laughs> ตรงกระตอนจีเลยได้
นี่ผมกล้านี่ว่าในบึ้ง เออเยอะเยอะไม่ต้องต้องก้อนต้องก้อนถักวัด ถักวัดที่แล้วทุก ถักวัดที่นาก่อนอ่ะ โอ้ยจะไว้นุ่มถักวัดไว้นุ่มเออถักเลยเออถักเออถักวัดไว้นุ่ม
ตั้งชื่อแล้ว
เนี่ยเนี่ยเก่งเลยไหม
พลาย พ่อชื่อพลายภูพลายหรือเปล่า
เนี่ย
อีกชื่อที่ทอดเหมือนกัน
โอ้ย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 
ทราบเหมือนกันนะคะคุณแม่
พี่ตัด
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะรู้แต่ว่านะคะ
กูบอกกูเลยแต่อะไร
ไป
สวัสดีค่ะฝากก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ก่อนจุบกันนะ แล้วกูบอก
ฝากกดติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ